และแล้วความทุ่มเทของมิดฟิลด์ตัวรุกที่เล่นกองหน้าได้นิดหน่อยอย่างเวาท์เว็คฮอร์สเริ่มจะซื้อใจคนได้ซะแล้ว ขนาดตำนานแบ็คขวาของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังหลงรักกันเลยทีเดียว ซึ่งเขาคนนั้นก็คือแกรี่เนวิลล์นักวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลชื่อดังชาวอังกฤษ อดีตแบ็คขวาของแมนยูนั่นเอง ที่ออกมาบอกว่าเวาท์เว็คฮอร์สคือนักเตะที่แมนยูจะขาดไม่ได้แล้วในตอนนี้ โดยที่แกรี่เนวิลพูดเอาไว้ว่าผมโคตรรักเว็คฮอร์สเลยจริงๆนะ ซีซั่นก่อนมันเคยมีหัวข้อพูดคุยกันว่าโรนัลโดกับแมนยูชุดนี้เล่น pressing ไม่ได้ แต่เว็คฮอร์สเข้ามาแล้วทำได้ดีมากในการเปลี่ยนจังหวะ รวมถึงเกมรับและลูกตั้งเตะ เขากำลังทำงานที่สำคัญเพื่อให้ทีมทีมนี้ได้ใช้พรสวรรค์ในการเล่นเกมรุกอย่างเต็มที่ ซึ่งคุณภาพที่เขามีอาจจะไม่ตรงสเปคกับทีมใหญ่อย่างแมนยูก็จริง แต่ที่ผมคิดก็คือถ้าตอนนี้ไม่มีเขาลงสนามทีมจะไม่สามารถทำในสิ่งที่กำลังทำได้ดีในตอนนี้ได้เลย ทีมจะประสบปัญหาเพราะตอนนี้อย่างน้อยๆ เขาคือผู้เล่นที่ใครก็แทนไม่ได้จนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ มันน่าสนใจว่าเขาจะจบฤดูกาลนี้กับแมนยูยังไง มันน่าสนใจว่าสุดท้ายแล้วเอริกเทนฮากจะเซ็นสัญญาถาวรกับเขาหรือเปล่า คือผมชอบเขามากๆนะ ด้วยความมุ่งมั่น ความขยันและความทุ่มเทของเขา อย่างน้อยๆ ผมคิดว่าเขายังเป็นตัวเลือกลำดับที่ 4 ให้ทีมในอนาคตได้ เมื่อมองว่าเขามาจากจุดไหนถือว่าเขาทำได้เยี่ยมมากๆ ทุกๆ 3 วันที่ลงเตะมันล้วนเป็นเกมที่ยากลำบาก ผมคิดว่าทั้งทีมก็รักเขาและชื่นชมเขามากแน่ๆ เอาจริงๆประเด็กผี ตอนแรกที่แมนยูไปยืมเวคฮอร์สมา พี่อ้นไม่คาดหวังอะไรเลยนะ เพราะคิดว่าย้ายมาเพื่อเป็นตัวสำรองของอองโตนี่มักซิยาวแน่ๆ สรุปสุดท้ายน้องหมากกูติดโรงพยาบาลมากกว่าสนามฟุตบอล ทีนี้เวคฮอร์สกูตัวจริงยาวๆเลย แล้วยิ่งเล่นก็ยิ่งดี มุ่งมั่นทุ่มเทเหลือเกิน กองหน้าก็ได้ มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ เอาเข้าไป ง่ายๆเลย จ่ายบอลแม่นกว่าเฟสอีกบางจังหวะ เด็กผีคิดเห็นยังไง อยากให้เทนฮากเซ็นสัญญาถาวร หรือว่ายืมตัวจบแล้วก็แยกย้าย คอมเมนต์มานะจ๊ะ ถ้าดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะ รักนะเวคฮอร์ส